สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆครับสู่ช่อง YouTube เตตะกุลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่เอกนำรายการศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรีต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นการชกกันระหว่างสแกงามจิตเมืองนนท์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับ เดชพิชัยนาวีอันดามันหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ ก็ต้องบอกว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับมีแพ้นอกยกสี่บรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัฒนชัย และมาชนะสกลพัฒน์โชติบางแสนที่อ้อมน้อย ล่าสุดก็สะดุดแพ้ฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้ว ขณะที่นักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับ ฟอร์มหลังนอกยกสี่สายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์ ชนะราชันสอสมนึก ล่าสุดก็แพ้โกโก้มานพยิมครับ นี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับสิบต่อเก้า บนเวทียกที่สองครับ มาดูว่าฝีมือกับ การเดินตื้อเดินเบียดเดินชนของสแกงามจะเป็นอย่างไรครับโด่งดังมาก่อนแล้วครับสแกงามชื่อเสียงกระดูกมวยนี่ดูว่าสแกงามจะดูดีกว่าครับ ชื่อเสียงนี่สแกงามดีกว่าแน่นอนครับแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยผมมองว่า เดชพิชัยไม่เป็นรองครับในแถวภาคใต้แต่ว่าเป็นรองชื่อแค่ในกรุงเทพเท่านั้นครับ ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับชื่อนี่สแกงามไปก่อนแน่แต่ว่ากระดูกการผ่านมวยผมดูว่าสูสีครับ ดูครับต่อยหมัดหนึ่งสองครับสแกงามตามเกมตามสไตล์นะครับยี่ห้อของเขาไม่ต้องพูดถึงครับ จิ้มหมัดซ้ายบวกหมัดขวาแข้งขวามาศอกซ้ายคืนไป ไม่เจ็บตัวไม่ใช่สแกงามครับเจ้าเปียกนักชกจากวังโป่งเพชรบูรณ์ ผลงานในอดีตที่ผ่านมาครับ โด่งดังมาจากลูกตื้นนะครับทางด้านสแกงาม มีชื่อมีเสียงก็เพราะความ ทรหดชาติทรหดของเขาแล้วครับโอ้ยแข้งซ้ายโอ้ โดนเตะซ้ายทำท่าถอยกูดออกมาครับทางด้านแข้งขวา โดนอะไรไม่ทราบครับทางด้านสแกงามอุ้ย เอาแล้วครับโอ้โห พลิกไปพลิกมาผัดกัน ย้ำแล้วครับโอ้โห โดนแข้งซ้ายดอกนั้นนี่แทบน็อกครับแต่ว่าฟื้นมาแล้วก็เดินต่อครับทางด้านสแกงามเตะขาเจาะยางเตะขาเจาะยาง หมดยกที่สองครับแต่ว่าให้น้ำของเราโอ้โห น่าสนใจครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่สามครับมาดูครับว่ายกที่สามสแกงามจะปิดบัญชีได้หรือไม่ครับ นี่ครับปล่อยตัวยกที่สาม ความได้เปรียบอยู่ที่น้ำเงินครับได้เพียงห้าช่วงตัวสแกงามจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่ครับ นี่ฟันศอกซ้ายจิ้มหมัดซ้าย โอ้โหเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับใครเตรียมตัวมาไม่ดีซ้อมมาไม่ถึงนี่มีสิทธิ์ ลงเปได้เหมือนกันครับเหนียบวางแข้งซ้ายยาวๆของเดชพิชัยต่อยหมัดหนึ่งสองจับในได้ตีได้ไหมครับ เด้งเข่าซ้ายแต่ว่ายังไม่ชัดเจนครับ นี่ครับแข้งขวาไม่ถึงโอ้ยจังหวะนี้ครับเตะขวาแต่ว่าล้มลงไปครับทางด้านสแกงาม นี่ครับเด้งเข่าขวาครับ ยังคงเดินต่อเนื่องครับทางด้านสแกงามแข้งซ้ายเดชพิชัย เสียบเข่าขวาเตะขาเจาะยาง นี่ครับเตะเข้าไปครับ ศอกซ้าย นี่ครับสแกงามเดินไม่สนใจนะครับ แข้งซ้ายของเดชพิชัยคอยเล่นงานเอาเรื่อยๆครับถ้าหมดถ้ายุบนี่ก็น่าคิดเหมือนกันครับทางด้านเดชพิชัยว่าสแกงามเองก็รอขย่ำรอขยี้อยู่ครับนี่ครับเด้งเข่าขวามา เอาละครับบรรยากาศในเวทีเริ่มร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆครับ เด้งเข่าขวาได้ครับแต่ว่าจับในได้แต่ว่ายังตีไม่ถนัดครับสแกงาม มาดูว่าที่หายไปนานๆช่วงหลังนี่ฟอร์มหายไปพอสมควรครับทางด้านสแกงาม มาดูว่าฟอร์มวันนี้จะเป็นอย่างไรครับเริ่มตีได้บ้างครับ นี่ขวาลำตัว บิดหักลูกนี้โอ้โหลอยทั้งตัวครับสแกงามเดินต่อครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับนอกจากการเดินตามเกมตามสไตล์ของเขาครับ อย่ายุบอย่าย่นเท่านั้นแหละครับทางด้านเดชพิชัย เนี่ยจับนายตีได้ครับแต่ว่ายังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับทางด้านสแกงาม หมดยกที่สามครับพักให้น้ำก่อนครับ ปล่อยตัวยกที่สามเอ้ยยกที่สี่ครับขอไปความได้เปรียบอยู่ที่น้ำเงินครับได้เปรียบอยู่ยี่สิบช่วงตัวแต่ว่าสแกงามมีอาชีพมาทั้งสิ้นครับห้าแสนบาทครับโอ้โหจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับนี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสอง ไล่ต่อยหมัดครับนี่ครับโอ้ย เริ่มเดินขึ้นเร็วเรื่อยๆแข้งซ้ายขึ้นแข้งขึ้นเข่า ต่อยหมัดหนึ่งสองนี่ครับไม่สนแล้วครับสแกงามนอกจากต่อยหมัดกับตีเข่าแล้วครับ อุ้ย ยังพอมีเวลาครับให้กับสแกงาม โอ้ไล่ต่อยหมัดหนึ่งสองครับสแกงามจับในได้ยังพอมีเวลาครับเสียงเชียร์บรรยากาศรอเขาอยู่ครับสแกงาม วางแข้งซ้ายเสียบเข่าขวา โอ้โห ยิ่งเดินเข้าไปยิ่งเข้าร่องแข้งของทางด้านเดชพิชัย รอยังพอมีเวลาครับสแกงามไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆครับขอแค่หมัดเดียวครับ ต่อยหมัดหนึ่งสองครับ บรรยากาศในเวทีก็รอเขาอยู่ครับแต่ว่ายังทำไม่ต่อเนื่องครับสแกงาม โอ้เดินเข้าไป กระโดนเกี่ยวล่างล้มลงไปครับ เหนือวางแข้งซ้ายของเดชพิชัย ไม่แลกไม่ปะทะครับ วนไปเรื่อยๆหนีไปรอบๆครับ โอ้ย หมดยกที่สี่ครับโอ้โห ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ก่อนจะยกสุดท้ายนี่มีฉีดยามาให้สแกงามเพิ่มอีกทั้งสิ้นเบ็ดเสร็จหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับโอ้โหถ้าสแกงามพลิกชนะได้ในวันนี้ครับ หนึ่งล้านกับอีกห้าแสนครับดูครับว่าจะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือไม่ครับทางด้านสแกงาม เนี่ยพยายามจะไล่ต่อยหมัดเอาแล้วครับ อ้าวโดนหมัดซับซ่าไม่ดีครับทางด้านโอ้ย หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับสแกงาม ช่วงต้นยกนี่ต่อยได้ครับ แต่ว่าจะต่อเนื่องหรือไม่ครับเดินต่อครับทางด้านสแกงาม โดนไม่โดนไม่รู้ครับแต่ว่าเดินอย่างเดียวครับสแกงามถือว่าความพยายามนี่เต็มสิบให้เกินแล้วครับนี่ครับนี่หนึ่งสอง ยังพอมีเวลาครับหนึ่งล้านห้าแสนบาท ก็ยังพอต่อยโดนบ้างครับแต่ว่ายังต่อยทางด้านเดชพิชัยไม่ลงครับสแกงาม ยังพอได้ลุ้นนะหมัดขวาของสแกงามนี่ ต่อยวืดไปวืดมาครับแต่ว่าเสียงเชียร์ยังรออยู่ นี่ครับดู สารภาพลงไปครับทางด้านสแกงาม ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับโอ้โห แม้ว่าจะต่อยไม่โดนครับแต่ว่า กำลังใจนี่เต็มเปี่ยมครับหนึ่งล้านห้าแสนบาทให้กับเขาครับ ยังพอมีเวลาครับ อีกห้าวิสุดท้ายครับหมดจน เกลี้ยงครับทางด้านสแกงาม หมดยกสุดท้ายจะรอชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ การรวบรวมใบคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้เดชพิชัยนาวีอันดามันครับเอาชนะสแกงามจิตรเมืองนนท์ไปแบบสนุกเลยครับขาดลอยท้ายๆ